สวัสดีค่ะเดี๋ยวยายแมวต้มไก่พะโล้นะคะ นี่ยายแมวต้มไก่เป็ด15ฟองนะคะ15ลูก15ลูกนะคะต้มกับ ซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูกึ่งโลเรือ ซี่โครงหมูนะคะ นี่ติมซ้ำสหายนะคะมี รากผักชี พริกไทย หัวเทียม เดี๋ยวยายแมวจะร่วนหัวเทียม เดี๋ยวแมวปัดให้หอมก่อนนะคะ หม้อแมวต้มไข่นะคะเดี๋ยวกดกัดทีเดียว แมวใส่ดอกหมูไปเลยนะคะ นี่มานี่ดิเอา น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมันหอย กวาเกี้ยว เกลือนะคะ ปุ๋ยกักนะคะ อบเชยนะคะ ปุ๋ยกักอบเชยเดี๋ยวแมวใส่ปุ๋ยกักสักสองดอกก่อน เดี๋ยวแมวใส่น้ำนะคะ รอเดือด เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะใส่ไข่เป็ดเลยนะคะนี่ยายแมว มักซีอิ๊วดำเอาไว้นะคะ แวบ รอตักฟองนะคะ รอช้อนฟอง เนี่ย ตรงนี้บีบลูกเน่าค่ะ บีบลูกเน่า
แม็กแมน
ยายแมวเติมน้ำตาลทรายกับโจนนะคะ
เนี่ย
บีบไปหน่อยทุกก่อนนะคะเดี๋ยวตอนปลาเก็บนะ ได้แล้วนะคะรสชาติเปรี้ยว เค็มหวานได้แล้ว เดี๋ยวแมวจะเคี่ยวสักพักนะคะเดี๋ยวแมวจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็ย่างปลาสำลี สั่งไอ้ล้านเจอกวางเต่าอูมาใส่มันไม่เจอมาให้เราก็เลยไม่ต้องใส่ เดี๋ยวแมวใส่เห็ดหอมไปกันนะคะ มีอยู่ไม่กี่ดอกเห็ดหอม เอาแต่ตียัง แต่ก็รับรองไว้15หน่วย เดี๋ยวแมวจะเคี่ยวไว้สักพักนะคะ ดีกาเดี๋ยวแมวผัดบวบนะคะ น้องก็มาใกล้เดี๋ยวว่า ผัดบวบกับไข่นะคะไข่พะโล้ ออกลูกนะคะใหญ่แมวปัดหมดเลย หกลูก3 ลูก 20นะคะ 3 ลูก 20 เสร็จแล้วนะคะไข่พะโล้ เสร็จแล้วนะคะไข่พะโล้ เดี๋ยวยายแมวอี ผัดบวบกับไก่ เสียดายไก่ไม่ดำแต่ไก่ดำด้วย หอมนะคะหอมหอม เดี๋ยวยายแมวผัดบวบก่อนนะคะ ผัดบวบกับไข่พอไข่พะโล้เสร็จแล้ว ผัดบวบกับไข่นะคะใส่ กระเทียมนะคะ โอ้เรื่องเลยเรื่องเลยอย่าแม่ใส่ไก่นะคะ ต้องรู้ก็ บวบเลยนะคะ น้ำมันหอย กระเจียว น้ำตาล ชูรสนะคะ เดี๋ยวแมวเติมน้ำสักนิดนะคะ ให้บวบมันนิ่ม เสร็จแล้วนะคะบวบผัดไข่ กินร้อนๆอร่อย ปิดแก๊สนะคะ กับข้าวยายแมวเสร็จไปแล้วสองอย่างนะคะ ไข่พะโล้ซีโครงหมูกับบวบผัดไข่นะคะ เดี๋ยวยายแมวจะทำปลาสำลีเผา ปลาสำลีย่างทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ไข่พะโล้ก็อร่อยนะคะ เห็ดหอมมีเสียดอกยายแมวก็ใส่ไปกัน ไข่พะโล้วันนี้ไม่ใส่สามชั้นนะคะ เพราะก็ว่าแถวบ้านมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งหมู่ ก็ยายแมว นี่ซี่โครงยายแมวซื้อใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วนะคะ เลยเอาซี่โครงมาต้มไข่พะโล้ กับผัดบวบเสร็จแล้วนะคะ